สวัสดีครับ เดชญ่าชาแนลพบพ้อกันยามมื้อแลงคือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ได้ อ่อมกบพี่น้องอ่อมกบใส่บวบหอมแล้วก็ผักคาดพี่น้อง นี่โอ้ไข่มันพี่น้องนี่ไข่หลายเลยพี่น้องโอ้ โหเบิ่งนี่เลยพี่น้องเลย โอ้ โอ้ไข่มันแน่นอนพี่น้องมามาพี่น้องมาผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแซ่บๆเหมือนกันครับผม ช่วงนี้ฝนตกพี่น้อง <laughs> ได้กินกบกินอึ่งบ่อย <laughs> มาได้พี่น้องเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแซ่บๆเหมือนกัน โอ้ยเขาก็จะเป็นหอนพี่น้องเลย หอนย่างแห้งเขาก็ได้ แนวแซ่บพี่น้องอาหารแบบบ้านๆพี่น้อง นี่แหละของแสบผมพี่น้อง <laughs> ของมักกินน้ำใดก็แสบ โอ้ยเขาเนี่ยฮ้อนหลายพี่น้อง เอาออกมาไว้ให้มันเย็นกับพี่น้อง บ่ไหวฮ้อน จกในกระติบเขาเนี่ยฮ้อนแห้งลวกมือพี่น้อง <laughs> อืม ออกมาดอกเนี่ยแค่เนี้ย สือล่มเนี่ยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่กำลังหาเนี่ยกินผู้ที่กำลังจะกินข้าวแลงพี่น้อง กินอ่อมกบนำกัน แกงอ่อมใส่บวบพี่น้อง แล้วก็อ่อมใส่ ไอ้ใส่ผักขาดน้ำพี่น้อง นี่ผักขาดพี่น้อง แซ่บดีพี่น้องผักขาด แกงอ่อมใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อเหลืองพี่น้องน้อยๆหอมๆน้ำบ่ต้องใส่หลายพี่น้อง เป็นน้ำพอเอาเจาะมันจึงแซ่บ นี่มองที่ <coughs> เนื้อลายพี่น้อง นี่มองเนื้อลาย <laughs> เนื้อแซ่บ โอ้เขาห่อนแห้งพี่น้องเลย <laughs> อืม อืม มันเสียงยังนอกดังตึมเลยพี่น้องเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ได้อ่อมกบพี่น้อง <laughs> อ่อมกบแม่ไข่พี่น้องกินอ่อมกบใส่บวบแล้วก็ ใส่ผักขาด ผักขาดที่เกิดอยู่ใน ท้องไร่ท้องนาแหละพี่น้อง เอามา ใส่มันแซ่บดีพี่น้องใส่กระเบือน้อยๆพี่น้องกระเบือเหลืองบ่ต้องแกงอ่อมใส่น้ำหลายพี่น้องเฮ็ดน้ำพอเจาะมันจึงแซ่บอ่ะสำหรับพี่น้องท่านใดได้เบิ่งได้ชมอยากให้กำลังใจก็อย่าลืมพี่น้องเด้อฝากกดติดตามในทางช่องเดชญ่าชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาหน่อยไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ